สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝนและ
มาต่อ
น้องเดล วันนี้น้องเดลจะมาทำอะไรคะ
เวมาเวเวกับเวต่ออีกลูกบอก
ของเล่นกบหิวลูกบอล <laughs> ชื่อนี้ใครตั้งเนี่ย แล้วก็เป็นอย่างไรจริงๆด้วยนะคะ เพราะเขาชื่อว่า Hungry Frog หรือว่ากบหิวนะคะ จะคล้ายๆกับเกมที่เราเคย review กันไปเป็น ปิรันย่าเนาะแต่ว่าปิรันย่าเนี่ยเล่นด้วยกัน4คน แต่ว่ากบเนี่ยจะเล่น2คนนะคะ กล่องของเล่นอันนี้เราได้มาจากที่ไหนนะน้องเดล
พี่ตัวไอ้
<laughs>
นั่นน่ะเขียนอยู่นั่นน่ะ
โฟอะไรนะครับ
ตัวตาด้วย
ร้านโฟกัสทอยก็ต้องขอบคุณที่ส่งของเล่นมาให้นะคะ ว่าแต่เล่นยังไงนะ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกันดีกว่า
สำหรับอายุ4ขวบขึ้นไป นี่ ฐาน
ตัว
สติกเกอร์
แปะ
ตัวกบ
หัวกบ
หัวกบอยู่ในนี้ กับ2ตัวนะคะ แล้วก็มีลูกบอล วันนี้แม่จะเล่นแข่งกับเดลเดลเนาะ เย้เสร็จแล้ว กติกาการเล่นนะคะ ให้เอาอาหารเนี่ยใส่ไว้ตรงรูตรงนี้ แล้วก็กดปล่อยอาหารตึ้ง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 
มีตัวอย่างชี้เอาอาหารใส่รู
นี่อาหารใส่ในรูตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปล่อยอาหาร อาหารก็จะเด้งเข้ามา แล้วเราต้องมาแข่งกันกินว่าใครจะได้เยอะกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยอาหารตรงนี้กันให้ครบก่อนนะครับเดี๋ยวปล่อยของฝั่งนี้แม่ปล่อยฝั่งนี้พร้อมไหม เอาปล่อยอาหาร1 2
กินแล้ว
Ready go เอากดนี้สิ เอากด go แม่ได้2ลูกแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้เลยมาจีมาเจมาเจมาเจ เอ้ยมาจี เอา แม่ได้3ลูกแล้ว แพ้แน่ๆเล
อะไรไม่ได้อ่ะ
ย เอาทำไม เร็ว อ้าวแม่ได้4ลูกแล้ววันฟรีวันฟรี อ้าวต่อให้ด้วยเอาห้าวต่อให้ด้วยอ้าว2ลูกเท่าเดียวๆก็ได้ อ้าวปล่อยอาหารใหม่ให้ด้วยมาเจ นี่ ไม่ต้องต่อให้แม่หรอกหนูอ่ะ สงสัยเกมนี้จะไม่มีวันจบนะคะ
อ๋อดูได้เยอะแล้ว
ไม่กลัว
เนี่ย
ไอ้แม่ก็ไม่กลัวหรอก อ้าว
แต่เราได้ของงูเหรอ ไม่ได้เลย
อ้าว
ไม่โดนนะ ต่อให้อีกเหรอ
ไป
คอติดคอติด โอ้ยโอ้ย โอ้ยกินที่คอ
นี่จะได้หัวเปล่า นี่วุ้สองนี่วุ้สองตัว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ดูได้กี่ลูกอะ
ไปดูจี
ไหนเอาขึ้นมานับสิ ในที่สุดเกมก็จบลงแล้วนะคะ
มีทั้งหมด12เยอะไหมล่ะ
น้องเดลได้1 2 3 4 5 6 7
เดี๋ยวจะชนะเย้
แม่แป๋
เย้เลย เย้
มันไม่แพ้เดลแล้ว
คนแพ้โดน
โดนจุ๊บไหม
โอเค
โอ้โหขอแพ้บ้างได้ไหมอ่ะ
ได้
บอกว่าคนแพ้โดนงับหมูกงับหมูกแม่เลย
ไม่ได้
งั้นจุ๊บหมูก็ได้
ไม่ ได้
อ่ะจุ๊บ
คนแพ้เดี๋ยวบอกให้จุ๊บให้คนแพ้ต้องทำอะไรนะบอก
จุ๊บหมูก
จุ๊บหมู
แพ้ต้องโดนจุ๊บจมูก
ได้
<laughs> โอ้โหเป็นการแพ้ที่ขอแพ้บ้าง
อะไร
<laughs>
จะมันนะจะมันนะ
ไม่มาไม่ต่อไป
งั้นวันนี้แม่ฝนกับน้องเดลขอตัวไปเล่นกันก่อนนะคะจะมา review หรือมาเล่นหรือมาทำอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกด
ตาตาตา
ติดตามพวกเรา Around the Dale ไว้ด้วยนะคะแล้วก็เราไม่ได้มีแค่ช่อง Around the Dale นะเรายังมีอีกช่องหนึ่งชื่อว่า
ตัว ดูดู
เออ
เดลอะไร
อาโตโต
เอ้ยเดลเดอะไร
โจเจวี่
อย่าลืมกด subscribe ให้ Around the Dale และ Del Daily ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายจีวูนะ
ขอจุบหมูไหมกี่
ก็จะไม่แปะกันหน่อย
ก็อยากจุบ
ไม่หรอกแม่
มา